วัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง VCBELLE KIM Healthy Beauty นะคะ วันนี้นะคะเบลก็จะมารีวิวตัวสำหรับช่วยในการรีดผ้าเรียบค่ะ โดยที่ไม่ได้ใช้เตารีดเลยค่ะ แต่เป็นการฉีดพ่นง่ายๆ ที่สามารถพกพาไปไหนก็ได้ค่ะ นี้นะคะก็จะมารีวิวตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะก็เป็นผลิตภัณฑ์รีดผ้าเรียบจากญี่ปุ่นนะคะ แต่ว่าอันนี้เบลก็ไม่ได้ซื้อจากญี่ปุ่นนะ <laughs> อันนี้เบลซื้อตาม Shopee นะคะ ที่แบบว่าขายพวกผลิตภัณฑ์ที่มาจากญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งทุกคนก็สามารถที่จะไป search ดูใน Shopee แล้วก็ซื้อมาทดลองใช้ได้ค่ะ
และนี่ก็คือสภาพเสื้อหนูทดลองของเรานะคะ ซึ่งก็จะมีรอยยับมากมายจากเครื่องซักผ้าที่ปั่นมหาโหดมากเลยค่ะ ลักษณะก็จะยับเยอะๆแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะฉีดไปทั่วๆเสื้อผ้าแบบนี้ค่ะ หรือจะเน้นเป็นช่วงที่ยับมากๆก็ได้ค่ะ หลังจากฉีดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะดึงผ้าขึงผ้าให้เรียบแบบนี้ค่ะ เน้นยืดผ้าแล้วก็ขึงผ้าให้ตึงที่สุดเลยนะคะ หลังจากทิ้งไว้ประมาณ 40 นาทีนะคะ เสื้อผ้าก็จะเริ่มแห้งแล้วก็เรียบแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบในด้านในเสื้อนะคะ ก็จะเห็นว่าด้านในเสื้อเนี่ยมีรอยยับมากๆ แต่ข้างนอกเสื้อเนี่ยก็จะเรียบตึงมากเลยค่ะ
ซึ่งผลิตภัณฑ์รีดผ้าเรียบตัวนี้นะคะ ก็จะมีหลายกลิ่นหลายสูตรมากเลยค่ะ ส่วนตัวเบลจะเลือกซื้อสีที่เป็นฮิต แล้วก็ดูว่าเราชอบกลิ่นประมาณนี้ไหม แล้วก็ซื้อมาค่ะ หลังจากที่เราฉีกผ้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ มันก็จะมีความเปียก ซึ่งส่วนนี้เบลคิดว่าเป็นข้อเสียนะคะ ในการที่ต้องรอให้แห้งก่อนเราถึงจะใส่เสื้อได้ ถ้าจะใช้นะเบลคิดว่าจะต้องฉีดข้ามวันไว้และใส่พรุ่งนี้แบบว่าไม่สามารถที่จะฉีดแล้วใส่ได้เลยทันทีนะคะส่วนตัวรู้สึกว่าชอบตัวนี้มากๆเลยนะคะ ที่เป็นผลิตภัณฑ์รีดผ้าเรียบแบบเร่งด่วน แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ต้องเดินทางบ่อยๆ ไม่ก็มีกิจที่จะต้องเดินทาง เช่นตอนที่เบลไปคอนเสิร์ตของ BTS นะคะ เบลก็รู้สึกว่าแบบพอเราเก็บผ้าไว้ในกระเป๋านานๆเนี่ย ผ้ามันก็จะเป็นรอยยับใช่ไหม แล้วพอเราใส่แบบไปคอนเสิร์ตอะเราก็อยากดูดีนิดนึง เราก็จะต้องพึ่งตัวนี้นะคะ ในการที่รีดผ้าให้มันดูแบบไม่ยับแบบจนดูไม่น่ามองค่ะ เรียบร้อยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าใครรู้สึกว่าคลิปนี้มีประโยชน์หรือว่ารู้สึกชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้เบลหน่อยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย